มาแล้วครับทุกคน มาแล้วนี่เขาว่ามากับอีกานะครับ อิทาจิครับ ไม่ยังหล่อยังเท่ โอ้โห นี่ไม่ยังเฟี้ยว เฮ้ย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว โอ้โห ไม่ยังหล่อ มาครับทุกคน ก็คือผมจะมาสุ่มอิทาจินะครับวันนี้ ผมกลับมาเล่น Free Fire ก็เพราะว่าอิทาจิกลับมานะครับ คือผมก็ มีงบประมาณอยู่ 3,986 เพชร มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ผมเห็นคนอื่นเขาหมด ไม่เกิน 2,800 ไม่เกิน 2,900 มั้ง ผมว่าไม่น่าเกลือ ไอเทมอันแรกก็เป็น อะไรเนี่ยก้อนหินมีดาบอะไรอยู่ในเนี้ยอันที่สองล่ะนี่ไงดาบกิสเมะ ก็เท่อยู่แต่ มันเล็กเกินไปครับ ถ้าอยากให้เท่ก็ต้องทำใหญ่ๆนะครับอันนี้มันเล็กเกิน อันที่สามล่ะ เป็นปืนนะครับเป็นปืนแสงอุษา ผมว่าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นดาบ คาตานะอะไรประมาณนี้ ผมว่าเท่นะใช่ไหมทุกคน แล้วก็ท่าจิ้มตานะครับนี่จิ้มหน้าผากของ อะไรวะ ของซาสึเกะ นี่ไง แม่งยังหล่อแม่งยังเท่แล้วก็พระเอกของเราก็คือนี่
นายตกอยู่ในคาถา
มาแล้ว อิทาจิโอ้โห มาครับ ถาลงตากระจกเงาหมื่นบุปผานะครับ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอาร์ตสมาร์ทด็อก เท่ๆแบบนี้อดใจไม่ไหวแล้ว เราจะไปสุ่มกันเลยนะ มาครับอันดับแรกมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างตรงไหนวะหุย นี่ผมจองไว้แล้วนะครับผมจองไอตัวอะไรวะนี่ไงเพน ตัวนี้ก็เท่นะครับต้องเอาต้องจัด เฮ้ยอันนี้อะไร อันนี้คือพ่อของนารูโตะนะครับอันนี้ก็จะเอาเหมือนกันเพราะต้องเก็บให้มันครบทั้ง4ชุดนะครับ นี่คาถา ไม่ใช่คาถาดิเนาะอะไรวะสุซานุโอ นี่อุ้ยแม่งอย่างเท่ โอ้ สุดยอด เฟี้ยวเฟี้ยวครับทุกคน มาครับถึงเวลาจะสุ่มกันแล้ว แล้วกดข้ามตรงเนี้ยตรงไหนวะตรงไหนวะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นี่ ครั้งแรกไป มาไหมไม่มาครับของคนอื่นเขามานะครั้งแรกเนี่ย แต่นี่ไม่มานะครับ ไม่มาก็ไม่เป็นไรยังมีครั้งที่สอง
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มา ครั้งที่สอง
นาย
มานี่
แข็งแกร่ง
คุณแข็งแกร่ง นี่ มาแล้ว อ๋อนี่ไงทุกคนถ้าเราได้มันต้องขึ้นแบบว่าอะไรวะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มันขึ้นมาว่า คุณแข็งแกร่งนี่ อันนี้ ไม่มีครับอันนี้ไม่ได้ รู้เลยไปกันต่อครับไปกันต่อไปเรื่อยๆครับ รู้แล้วว่ามันไม่ได้
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
รอบนี้ต้องได้ เฮ้ย เรียบร้อยครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้ครับ ถ้ามันขึ้นมาว่า นายแข็งแกร่ง
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เอ้ย นี่
นาย
อันนี้ได้
แข็งแกร่ง
นี่เห็นไหม บอกแล้ว ไม่ได้แดกเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้แดก <laughs> มันแดกอยู่ตอนนี้
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้แดกหรอก นี่อันนี้ไม่ได้ครับ มาไปกันต่อไปกันต่อ โอ้โห มาครับมารัวๆมารัวๆมาไหมไม่มานี่ไปกันต่อ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ไปกันต่อ รู้แล้ว
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ยังไงก็ต้องหมด 3,000 อัพอ่ะ นี่ไม่ได้ ของคนอื่นเขาหมด 2,000 เท่าไหร่วะ 2,800 นะครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วนาย
แต่อันนี้อ่ะ ผมว่า 3,000 อัพ นี่มาแล้วเฮ้ย
แข็งแกร่ง
ดวงดีอยู่นะ เพชรเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลืออยู่ 2,800
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มาดูกัน ได้กี่อันแล้ววะ ได้กี่อันแล้ววะได้3นะครับเหลืออีก 2 มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่มา
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ไปเรื่อยๆกดอีก
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
กดอีก ไม่มา นี่ ยังไม่มาครับ ยังไม่มาครับต้องใช้สูตรใช่ปะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มันต้องมีสูตรใช่ไหม ไม่ต้องสูตรอะไรละ ใส่เลยยังไงเนี้ย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นี่ไปอีกนี่ ไม่มาครับเฮ้ย เฮ้ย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 เอาดี เอาดี
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ตั้งเหลือ 2 ครั้งหนึ่งนะ เพชรอ่ะ เฮ้ย มาหน่อยเถอะ มาหน่อย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ขอ 1 อัน เร็วๆไม่มาเฮ้ย อะไรวะ กี่ครั้งแล้วเนี่ย นี่มันต้องใช้สูตร ต้องใช้สูตรนะ นี่ไง
นาย แข็งแกร่ง
ได้แล้ว4เหลือแค่อันเดียวอันสุดท้าย ขอไม่เกินสัก
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
700เพชรนี่นะ ให้เหลือเถอะสัก1,000เพชร ไม่มาครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เฮ้ยเพชรจะหมดแล้วเนี่ย มาเหอะ อันเดียวเองเร็ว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 
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ขอลองละเจม ขอลองนะเนี่ย ไม่มายังไงก็จะเอางบให้หมดใช่ปะ ต้องให้เติมเพิ่มใช่ปะ ไม่มีตังค์แล้ว ขอร้อง เจมมาเถอะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มา เรียบร้อย <coughs>
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เหลืออยู่ 1,000 กว่าเพชร ยังไม่มา ทุกคนทำไงดี มันไม่มาเลยอ่ะทำไงดีวะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เหลือ 1,000 เหลือ900แล้ว มาเถอะ มาเถอะนะ ขอร้อง
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เอ้ยเพชรจะหมดแล้วเนี่ย เพชรจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาดี เจม กี่เพชรกู โอ้ my god
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นายตกอยู่ในกระถางฉันแล้วเจม มาเถอะนะ ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
นายตกอยู่ในคาถาของนายนั้นแข็งแกร่ง
ผมก็กลัวเป็นนี่ไง มาแล้ว ขอบคุณครับ ที่ไม่หมดตูด เหลืออยู่567เพชร
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เราก็รับของเลยนะครับ โอ้โหเกือบหมดตัวนะครับรวมๆแล้วก็หมดไปอยู่ประมาณ 3,000 ถึงไหมวะ 3,400 กว่าเพชรนี่แหละ ก็ได้มาแล้วนะครับ อิทาจิ เว้ย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ไม่ยังเท่อะทุกคนว่าไหม เท่นะ สำหรับผมแล้ว คือตัวละครที่ผมชอบที่สุดแล้ว ใน บรรดานารูโตะไม่ใช่บรรดานารูโตะในบรรดา อุจิฮะนะครับนี่ได้ดาบมา ได้ปืนมา ไม่ใส่ครับมันไม่เท่ครับแล้วก็ได้
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ท่าจิ้มตามา แล้วก็พระเอกของเรา นั่นก็คือ นี่อิทาจิ อ๋อ แม่งอย่างเท่ผมบอกเลยว่าผมจะใส่ไปนานๆนะครับ เนื่องจากเราได้ชุดนี้มาแล้ว ได้มาแล้วก็เปิดเลยนะครับ เปิด แล้วก็สวมใส่นะครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
สวมใส่นี่ แล้วก็เหลือบัตรอยู่8ใบผมไปครั้งหนึ่ง เฮ้ยหรือว่ามัน สุ่มมันนั่นได้หรอกิจกรรมหน้า
นายตกอยู่ในคาถาของฉัน
นี่นะครับเราสวมใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันก็จะเท่อาร์ตสมาร์ทด็อกแบบนี้แหละมาครับเอาอิทาจิไปตะลุยโหมด CV4 กันดีกว่า นี่นะครับ แรง CV4 นะ ก็คือ ผมเล่นแรงใหญ่แล้วแพ้ตลอดนะครับผมเลยไม่อยากเล่น เว้ยอันนี้คือผู้สาวนะครับ ผู้สาวในเกมนะครับแต่เขาไม่เล่นด้วยหรอก มาเราสุ่มไปดีกว่าเฮ้ยเจอแคนเทอร์โบแล้วเนี่ย มาครับอยู่ในเกม มีดาวกระจงดาวกระจายเนี่ยนี่เอาดาวกระจายมานี่ มาครับ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแหลกจังวะ เหี้ย ของใหม่มันก็แหลกนิดหน่อย มาครับ เฮ้ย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 มันแหลกยังไงไม่รู้นี่ทุกคน
ขอไอซ์วอลหน่อย
แหลกเกิน ปลาดาว ปลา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 เอ้า ตายครับไม่เป็นไรครับเกมหน้าเอาใหม่ มาเกมนี่แหละอิตาจิจะเสิร์ชสาย เพราะว่าเกมกี้นี้ตายครับยิงไปแล้วก็ตายเลยนะครับไม่ใช่ตายหรอกปลาดาวโดนแค่2 เม็ด 3 เม็ดเอ้า ตอนนี้อิตาจิจับปืนนะครับ ไม่จับดาวแล้ว ยิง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 เฮ้ยยิงนี่ล่วงเรียบร้อยล่วง ตัวนี้
First blood.
ยิง อ้าวล่วง
ช่วยด้วย
อะไรวะไม่ได้เล่นนานแล้วโอ้แม่งเล่นอย่าง เล่นอย่างกระบอก รอบ2เราก็แพ้ มาดูรอบ3กันว่าจะไหวหรือเปล่า ชุดใหม่อิทาจิจะไหวกับ เขาหรือเปล่า รอบ3มาดูกันนี่โดน SKS เลยเกมเนี้ยบอกแน่ ว่า ล่วง ใครจะล่วงล่ะนอกจากผมดูดิ0 คิว
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
damage เท่าไหร่วะ500โอ้โห
Tung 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 sahur.
เพื่อนบอกว่ามึงก็แต่งตัวตึงอยู่นะแต่มึงเล่นโคตรเหี้ยเลย
ขอของหน่อย
โหเพื่อนผมเพิ่งกลับมาเล่น เพื่อนก็ให้เวลาผมหน่อย นี่ มันต้องคาถาลวงตา นี่ ลวงตาแม่งเลยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนกูหวงมา อยู่ไหนนี่ได้เสียงปืนยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเอาเพื่อนผมเรียบร้อยแล้ว
First blood.
ล่วงไปแล้ว อ๋อเห็นแล้วนี่ไงนี่ไงนัดละ100มาดิ มาดิมาดิมาดินี่ตาย มันต้องลวงตานะครับมันต้องใช้ นี่ไงตาย นี่ไงตาย
Double kill.
มาครับมาตัวนี้ตัวนี้ทำอะไรอยู่ตรงนั้นทำอะไรอยู่ตรงนั้น
Double kill.
ออกมาดิ ลวงตาแป๊บนึง เหลือ2-2ไหวซิว ไหว แบบนี้ต้องไหว ตรงไหนวะเอ้ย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 วงก็บีบ
Triple kill.
จะไหวหรือไม่ไหวไม่รู้อะ
ไปตรงนั้น
แต่ตอนนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้เอ้ย นี่ไงนี่ไงเอ้ย เอากับพี่เราน้อง
Triple kill.
เยี่ยมเลย
นี่อิตาจินะเว้ยนี่อิตาจิอิตาจิอิตาจินะเว้ย
เลย
นี่ไงตายชนะบอกแล้วต้องใช้คาถาหลวงตาเท่านั้น เกม2แพ้เกม3ชนะเกม4ต้องชนะ ถ้าเราชนะเราก็จะตี 2-2 ตีเสมอ 2-2 ไอตัวนั้นโดนนี่
Double kill.
ชนะ
Triple kill.
2-2 โอเค เริ่มจะเข้ามือละเนื่องจากห่างหายไปนาน
ขอบคุณนะ
ตอนนี้กลับมาก็ยังเป็นหวัดเหมือนเดิมโอเคครับร่างกาย
ของอยู่นี่
อ่อนแอ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เกมที่5ครับ จะชนะหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เอ้ยมันดาวไปหนึ่งแล้วแบบนี้เราได้เปรียบ
First blood.
ต้องดูก่อนมันอยู่ตรงไหน มันต้องมาเดี๋ยวนี้เอ้ยมีคนต้องมานี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ล่วงเรียบร้อย ทักมาในเวลานี้
Double kill.
เหลือตัวเดียว ไหวชิว 3-1 ยังไงก็ชนะ นี่ไงเห็นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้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 ย ออกมาดิออกมาดินี่ตาย
Double kill.
ชนะ เกมสุดท้าย ถ้าชนะก็คือ จบแต่ถ้าไม่ชนะมีต่ออีกเกมหนึ่ง เฮ้ยอะไรนะผ่าอะไรนะ อู้ นำขึ้นฝือเลยนี่ไงล่วง เฮ้ยเฮ้ยหลัง
First blood.
ใจเย็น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 พ่อหนุ่มขอชุบเพื่อนก่อนใจเย็นใจเย็น เหลือตัวเดียวใจเย็นครับ
ขอบคุณนะ
Double kill.
โอ้เพื่อนเราเป็นอย่างตึง เพื่อนเราตึงเกินอยู่ไหนวะตัวเดียวตัวสุดท้าย อ๋อนี่ไง ปังปังเข้าหัวตาย เรียบร้อยจบ
Double kill.
เกมนี่จบ นะครับ นี่โอ้โห ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปละ เพราะว่าผมได้ห่างหายไปนานโทรศัพท์ก็กระตุกครับก็เลยไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกก็เลยไม่ค่อยได้ทำแล้วก็ไปติดอีกเกมนึงเก็บอะไรวะเกมปลูกผักอะ ไปติดเกมนั้น เพิ่งกลับมานี่แหละเพราะว่าอิตาจิกลับมาไงถ้าอิตาจิไม่กลับมาก็คงไม่กลับมาเล่นแล้ว แต่ก็ได้9คิวนะครับก็ถือว่าโอเค ไม่ดีไม่ร้าย โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกัน EP หน้า โอเคขอบคุณครับ